โอเค สวัสดีครับนะครับ น่าจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ อาจารย์ลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับ หัวข้อเรานะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ผมเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกองทุน วิเคราะห์ขาขึ้นรอบใหญ่นะ เป็น EP ที่ 7 ละนะครับ ก็วันนี้จะมาเจาะลึกกองทุนที่ชื่อว่า DAOL-GTECH นะกองทุนรวมที่ คาดว่าจะเป็นผู้ชนะ <laughs> นะครับในส่วนของเทคโนโลยี AI นี่ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแส ช่วงนี้เลยนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะ ประเด็นแรกที่จะคุยกันก็คือเรื่องของเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมมัน น่าสนใจนะครับ 2 อุตสาหกรรม AI เนี่ยมันจะโตยังไงนะ นะครับแล้วก็ 3 หุ้นที่ได้ประโยชน์ บริษัทที่ได้ประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ 4 เราไปคุยเรื่องกองทุนตรงนี้ที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของ AI กันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูไลฟ์สักครู่หนึ่งนะก็ เพื่อนๆที่มาชมไลฟ์นะครับก็ยังไงผมฝากรบกวนนะกด แชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมก็เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็นะครับ ทาง YouTube นะครับย้อนดูการดูย้อนหลังเนาะนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับโอเคเราไป เริ่มต้น ประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่าเนาะนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของกองทุนตัวนี้นะฮะก็คือDAOL-GTECH นะครับ นะฮะก็ เกริ่นก่อนนะก็คือว่าอย่างนี้ครับคือล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมเอาข่าวมาให้กับเพื่อนๆดูกันนิดนึงนะข่าวต่างประเทศเนาะนะฮะคือตอนนี้ เราจะเห็นว่า สหรัฐอเมริกานะครับอันนี้จะมีไหมนะฮะ แหมนะ จะมีข่าวแบบสำคัญสำคัญนะล่าสุดเนี่ยก็จะมีเรื่องของจีนด้วยนะครับ แต่ผมอยากจะพาไปดูตรงนี้นะฮะนี่ นะครับ เรื่องของ เอ๊ะหายไปไหนนะขออภัยด้วยเพื่อนๆ ผมกดแล้วทำไมมัน refresh แล้วแบบข่าวหายไปเลยนะ นะ อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เป็นว่านะครับผมเอาพูดสรุปง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเฮ้ย ล่าสุดเนี่ยอเมริกาเนาะนะครับโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับได้ ออกมาพูดถึงโปรเจกต์ หนึ่งเราดูจากเพจเราเลยก็ได้ <laughs> นะครับง่ายดีนะนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือว่า ประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับก็ ตลาดหุ้นเนี่ยแบบคึกคักเลยทีเดียวโดยเฉพาะกลุ่ม AI นะหุ้น AI นะครับเกิดอะไรขึ้นนะก็คือว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ทำการประกาศนะประกาศ จัดตั้งโครงการที่เรียกว่า Stargate นะฮะ Stargate AI ที่มีมูลค่ากว่า 5,000 ล้าน US ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอน โครงการนี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ที่เกี่ยวข้องกับ AI เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cloud เรื่องของ พวก Deep Learning พวก AI ชิปต่างๆทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ AI ที่จะทำให้ AI เนี่ยมันจะทำการเติบโตได้เนี่ยนะครับเขาก็จะลงทุนนะครับให้เรานึกภาพคล้ายๆกับ เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบพวกเฮ้ยน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นภาพนั้นเนาะนะฮะแต่นี้ อเมริกาเนี่ยเขาพัฒนาไปค่อนข้างไกลแล้วก็คือว่าเขาไปลุยในเรื่องของอุตสาหกรรม AI แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวกับโครงการนี้เนาะโอ้ต้องบอกว่าหุ้น แบบขึ้นกันแบบกระฉูดเลยนะอ่ะอย่างเรายกตัวอย่างเนาะอย่างตัว Oracle นะผม copy ไปให้เพื่อนๆดูกราฟกันนิดนึงนะนะฮะนี่ฮะนะครับเห็นปะ เนี่ยมันก็จะเป็นภาพของการเปิดกระโดดนะฮะเปิดกระโดดเลยนะครับ ตัว OpenAI ไม่SoftBank SoftBank นะครับไปดู SoftBank กันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ นี่ ซึ่ง หุ้นเนี่ยเห็นไหมเปิดกระโดดเลยนะครับซึ่งหุ้นเหล่านี้นะครับมันจะเป็นหุ้นที่อย่างในข่าวเนี่ยก็คือจะมาร่วม พิธีกรรมนะฮะว่าเอ้ยโอเคคุณดูแลในเรื่องของ การเงินนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับอย่างเช่นนะครับโครงการนี้ มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ OpenAI นะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาปรับปรุงปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะฮะประมาณนั้นนะครับ SoftBank นะครับก็ทำหน้าที่สนับสนุนด้านการเงิน นะฮะกับโครงการนี้นะครับ Oracle นะครับรับผิดชอบในเรื่องของศูนย์ Data ข้อมูลพวก Data Center นะฮะหรือ Solution ทางพื้นฐาน พวก Cloud ต่างๆอะไรพวกนั้นนะครับหรือว่าจะเป็นบริษัทที่ เกี่ยวเนื่องนะเพราะว่าหลายคนเฮ้ย ในข่าวเนี่ยมันมีอยู่แค่3บริษัทเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วมันมีอีกหลายบริษัทนะที่เกี่ยวข้องกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพตรงนี้นิดนึงนะเพื่อนๆนะนี่ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโหต้องบอกว่า supply chain นะครับของ AI เนี่ยมันมีบริษัทที่มากมายกว่านั้นนะเพราะว่าอย่าลืมนะ การที่คุณทำโครงสร้างพื้นฐานแน่นอนนะฮะในส่วนของเฮ้ยโอเคOpenAI ดูเรื่องของ การปรับปรุงปัญญาประดิษฐ์เนาะหรือ Oracle ทำเรื่องของ Data นะครับ SoftBank เรื่องการเงินพวกเนี้ย มันก็ต้องใช้อ่ะแล้วใครจะผลิตล่ะชิป AI ใครจะเป็นคนออกแบบล่ะถูกไหมนะอย่างพวกNVIDIA เนี่ย NVIDIA ตรงเนี้ยเนาะนะครับเขาก็เก่งในเรื่องของอย่าง NVIDIA Broadcom นะครับAMD นะฮะนะครับ Qualcomm อะไรพวกเนี้ยนะครับไม่ พวกเนี้ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการดีไซน์อะไรต่างๆดีไซน์ชิปดีไซน์อะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นนะครับเนี่ยแล้วก็ต่อมาจะเป็นยังไงครับก็โยงไปถึงอะไรพวก ผลิตละ พวกผลิตละ TSMC ใช่ไหม พวกผลิตชิปละ ประมาณนั้นนะครับก็จะได้ประโยชน์ต่อเนื่องกันไปอีกนะครับหรือว่าจะเป็นพวกNVIDIA เมื่อกี้ผมพูดแล้วเนาะโทษทีนะครับ ARM อย่างเงี้ยนะก็จะเป็นพวกออกแบบ พวกออกแบบ พวกชิปต่างๆอันนี้ก็เกี่ยวด้วยนะครับเป็นภาพนั้นเห็นไหมคือเนี่ยนะครับที่ผมเอาภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยในแต่ละ กล่องเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าที่ของมันเนาะอย่าง raw material ใช่ไหมนะครับหรือผู้ผลิตนะอย่าง Samsung นะครับ อะไรพวกเนี้ยก็ผลิต Intel อะไรพวกเนี้ยก็เกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับเห็นไหมพวกเนี้ยจะได้ประโยชน์ ในทั้งเชนเลยนะกับโครงการเรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคราวนี้ นะครับผมอยากจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งว่านะครับแล้วเฮ้ย นักวิเคราะห์ล่ะ เขามีมุมมองเกี่ยวกับ ประเด็นนี้ยังไงเนาะโอ้ขออภัยนะเพื่อนๆนะ แม่ใครโทรมานะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้ <laughs> ค่อยรับนะเนาะ พาไปดูหน่อยซิว่านักวิเคราะห์เขามองยังไงนี่ผมเอานักวิเคราะห์จากPwC มานะเขาเขียนเรื่องราวของ AI เอาไว้นะครับ ผมสรุปให้แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเขามองยังไงนะครับ จากรายงานนี้นะ ฮะเขามองว่าAI เนี่ยมันมีศักยภาพค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ ตัว GDP โลกนะครับจะ เติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะ นะครับซึ่งจะเพิ่มมูลค่าให้กับ GDP โลกเนี่ยราวๆ 15.7 ล้านล้าน US ดอลลาร์ภายในปี 2030 นะครับซึ่งแน่นอนไอ้ตรงเนี้ย มันมาจากโห เอาง่ายๆนึกถึงนะครับว่าเฮ้ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอุตสาหกรรมแรงงานขนาดไหน หรือทำเป็นเรื่องของ ระบบ automation นะครับได้มากขนาดไหนอันนี้คือประโยชน์แบบคร่าวๆเล็กๆน้อยๆที่ยกตัวอย่าง ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับคราวนี้ เขาบอกว่านะครับเขาบอกต่อนะว่า ประเทศนะ ประเทศที่ จะได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจ AI มากที่สุดเนี่ยนะครับเนาะก็คือประเทศ จีนนะ จีนเนี่ยนะครับจะเพิ่ม GDP ได้ประมาณสัก 26% นะครับภายในปี 2030 นะครับอเมริกาจะได้ 14.5% นะครับรวมๆแล้วมูลค่าเนี่ยก็คือ ปาไป10ล้านล้าน US ดอลลาร์ก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่าGDP โลก15ถูกไหม15ล้านล้านเนาะอันเนี้ย2ประเทศรวมกันเนี่ยปาไป10แล้วนะครับเพราะนั้นโหประเทศชั้นนำเนี่ยนะครับจะได้เปรียบมากๆนะครับเพราะนั้นใครที่อยากจะไปลงทุน อุตสาหกรรม AI อ่ะคือมันจะหนีไม่พ้น2ประเทศนี้นะครับเนาะรวมถึงไต้หวันด้วยเพราะว่าไต้หวันเนี่ยมันมีเรื่องของโรงงานผลิตก็คือ TSMC ใช่ไหม ล่าสุดงบออกมาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นะคราวนี้นะครับไปต่อนะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะฮะนี่นะฮะเขามีข้อมูลตรงนี้ให้เพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ ผลกระทบนะฮะในเรื่องของ GDP ที่จะเกิดจะเป็นการเติบโตนะก็ อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อกี้แหละนะครับว่าตัวที่โตที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นจีนนะครับรองลงมาก็จะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ ตัวอื่นๆเนี่ยก็กระจายนะพูดถึงนะครับอย่างเอเชียโดยรวมนะฮะหรือว่า ตัวยุโรปต่างๆนะเป็นภาพนั้นนะครับ ข้อสังเกตนะ ภูมิภาคทั่วโลกนะจะได้ประโยชน์จาก AI โดยการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับซึ่ง ภูมิภาคที่ ได้ประโยชน์สูงสุดเลยเนี่ยนะครับจะหนีไม่พ้นจีนกับอเมริกาอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี้น่าสนใจมากๆนะอ่ะไปต่อนะไปต่อเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะคราวนี้ เรามาดูกันว่า เฮ้ยแล้ว เรารู้แล้วว่ามันจะเติบโตอะไรกันขนาดไหนเนาะในปี 2030 นะครับโตแน่ๆแหละ นะครับคราวนี้ เรามาดูกองทุนที่ได้ประโยชน์กัน นะฮะกองทุนที่ได้ประโยชน์กันนะนี่นะครับวันนี้เอาตัวนี้มานะ DAO นะครับ GTECH ใครอยากให้ ใครสนใจ ธีม AI เนี่ยกองเนี้ยเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าธีมการลงทุนของกองเนี้ย มันจะเป็นผมมีก่อนนะ ดูตัวนี้ดีกว่านะหนังสือชี้ชวนดีกว่านะจะได้แบบ ชัดเจนมากขึ้นนี่ความเสี่ยงระดับ7นะลองไปดูนะครับซึ่งกองทุนนี้นะครับก็คือลงทุนในตราสารทุนแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็น feeder fund เนาะลงทุนใน feeder fund ซึ่งนะครับ ไม่น้อยกว่า 80% นะครับจะเป็น Polar Capital Fund ตัวนี้แหละนะครับ Global Technology Fund ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันไส้ในมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง กองนี้นะ ฮะถ้าคุณ search ตรงนี้นะมันจะไปเจอหน้านี้ของ Financial Times นะ ตัวนี้ข้อมูลดีนะครับเนี่ย คุณจะเห็นตัว Top Holding เนาะโดยรวมนะครับก็จะมี Nvidia นะ Meta Platform นะ TSMC นะครับ ตัว Broadcom นะ Microsoft เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็อยู่ในนี้แหละ นึกภาพออกไหมอยู่ในเชนของ AI นี่แหละนะครับ คราวนี้ กองนี้นะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะเขาจะมีธีมการลงทุนของเขานะครับซึ่งนะครับจะแบ่งแบบนี้นะครับ เป็นกลุ่ม cloud ประมาณสัก 20% นะครับcloud แน่นอนเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนาะนะครับ เป็นกลุ่ม semicon โครงสร้างพื้นฐาน 46% โอ้โหนี่ชัดเจนนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยอ้อมนะครับอีกสักประมาณ 22% นะครับแล้วก็กลุ่มที่เอาเทคโนโลยี AI เนี่ย ไปใช้อีกสัก 2.7% นะครับเห็นไหมภาพโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหุ้น นะครับกลุ่มธีมประมาณนี้เนาะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับคราวนี้ เขาก็มีการคาดการณ์นะผมเอาข้อมูลจาก McKinsey มาให้นิดนึงนะครับว่าเฮ้ยตลาด AI เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะ ไม่ปัจจุบันดิปีเป็นข้อมูลของปี 2024 นะเขาบอกว่ามูลค่าเนี่ยมันอยู่ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ US ดอลลาร์เนาะนะครับเขาบอกว่า จะมีการเติบโตเฉลี่ยนะ CAGR เนี่ยนะครับเนาะ ราวๆสักประมาณสัก 35% ต่อปีนะครับไปจนถึงปี 2030 นะครับก็คือมูลค่าจะแตะ 2 ล้านล้าน US ดอลลาร์คือเอาง่ายๆอุตสาหกรรมเนี่ยโต 35% คำถามคือว่าเฮ้ยตัวเลขการโตแบบเนี้ย เราหาจากที่ไหน ได้ยากนะ ใช่ไหมได้ยากนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่โตค่อนข้างดี 35% เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าโตได้โหดมากๆนะครับคราวนี้ถ้าเรานึกดูนะเฮ้ยแล้ว อุตสาหกรรม AI เนี่ย มันจะ โตได้จากอะไรบ้างนะครับแบบเฮ้ยเอาไปใช้งานประเภทอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่าง เขายกตัวอย่างเป็นกลุ่ม Health นะฮะ งานวิจัยต่างๆพัฒนายาหรือเอาข้อมูล การเกิดโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้อมูลการรักษาต่างๆมาพัฒนาเป็นตัวยานะครับเขาบอกว่าตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนไปได้ถึง 20-30% เลยทีเดียวนะครับด้านการเงินล่ะAI ก็จะตรวจใช้เป็นตัวตรวจระบบฉ้อโกงก็ได้นะครับการบริหารพอร์ตการลงทุนนะฮะช่วงนี้เราก็จะเห็นบ่อยเนาะการบริหารพอร์ตด้วย AI นะครับ การวิเคราะห์ตลาด ช่วยการลดต้นทุนของธนาคารได้มาก 25 ได้มากกว่า 25% เช่นกันนะครับ AI ยังไปช่วยในเรื่องของด้านการผลิตด้วยนะครับไปปรับปรุงการผลิตนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับมีผลผลิตได้มากขึ้น 10-15% นะครับ ส่วนด้านยานยนต์นะทางด้านการขนส่งนะครับก็สามารถทำอะไรล่าสุดเราก็ยังเห็นเนาะว่าเฮ้ยรถยนต์ไร้คนขับการจัดการโลจิสติกส์ที่มีคุณภาพมากขึ้นนะ นะครับก็เนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นประโยชน์ ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะเราจะเห็นภาพคร่าวๆเนอะว่าเฮ้ยเนี่ย มันเติบโตยังไงนะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมมันมีอะไรบ้างตัวอย่างคร่าวๆให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันนะครับคราวนี้เรามาดูผลการดำเนินงานของเขากันนิดนึงดีกว่านะฮะ นะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังนะ3เดือน 10% 6 เดือน13 6 เดือน 13% 1 ปี 24% ถือว่าไม่แย่เลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มันจะมี benchmark ด้วยนะครับนี่นะครับ year to date ตัววัดกองทุนสูงกว่านิดนึงนะฮะนะครับแต่3เดือนเนี่ยก็คือชนะนะครับเนาะ-4กับ-11นะครับ6เดือนเนี่ยก็ชนะเช่นกันนะ1.5 กับ 0.27 นะครับ ส่วน1ปีเนี่ยก็ชนะนะครับ 33% นะครับเทียบกับ 30% ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะก็ถือว่า ชนะ ทั้งหมดนะยกเว้น3เดือนเนาะยกเว้น3เดือนนะครับ3เดือนมันอาจจะมีการแบบพักฐานใช่ไหม ประมาณหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันคือแบบ เป็นธีมเลยอะนะที่เริ่มมีกระแสมากขึ้นนะครับเนาะความผันผวนของกองทุนเนี่ยนะฮะ ก็พอๆกับตัวชี้วัดนะไม่ได้แย่อะไรมากนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยนะฮะใกล้ๆกับค่าเฉลี่ย เนาะก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะก็จะมีบอกหมดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใครสนใจก็ลองไปศึกษา ดูกันได้นะสำหรับกองที่ได้จะประโยชน์จากตัว AI ตัวนี้นะครับเนาะไม่มีตัวนี้ไม่มีจ่ายปันผลนะดูกันด้วยนะครับเนาะประมาณนี้เนาะ คราวนี้ นะครับก็ครบถ้วนนะสำหรับกองนี้ ใคร ที่รับความเสี่ยงได้สูงต้องบอกว่าสูงนะเพราะว่ากองนี้ต้องบอกว่าเป็นระดับ7เลยนะครับแล้วต้องการแบบ เฮ้ยเกาะไปกับกระแส AI นี่ ต้องบอกว่า กอง DAOL-GTECH นะ G-Tech นะนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับของเพื่อนๆนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะ โอเคก็ครบถ้วนนะวันนี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลองพิมพ์กันมาบอกได้นะอันนี้ผมมีเขาเรียกว่า ทำบทความนะครับไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยเผื่อแบบเอ้ยอยากอ่านนะไม่ <laughs> คือ สายอ่าน นะครับก็ลองไปอ่านตามอ่านกันดูได้นะผมก็มีแปะข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ รับชมกันไม่ว่าจะเป็นดูไลฟ์แล้วก็ดูหรือดูย้อนหลังนะขอบคุณมากนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะ อันนี้ต้องประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมหาก่อน <laughs> นี่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้นะครับเนาะ ใครสนใจนะ นะครับตอนนี้เนี่ยผม มี สองบริการนะครับก็คือ ตัวแรกเลยถ้าเราพูดถึงกองทุนเนาะก็สนใจที่จะเปิดพอร์ต นะกับโบรกเกอร์ชั้นนำนะครับผมเป็นตัวแทนให้กับทาง2ที่นะทาง LH Fund กับทาง DAO เนาะวันนี้ก็เลยเอา DAO มาพูดนะครับใครสนใจก็สแกน QR code มาได้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้คืออะไรนะครับมุมมองด้านการลงทุนนะครับวิเคราะห์ตลาดนะครับ กองทุนติดดาวเนาะสไตล์พวกเรานั่นเนี่ยนะครับอาจารย์ของ GOinvest นะครับแล้วก็แน่นอนสามารถปรึกษากองทุนที่คุณติดดอยได้นะครับซึ่งจะมีเป็นห้อง Line แอดนะครับก็คุยกันส่วนตัวกับผมเนี่ยแล้วก็ทีมงานอาจารย์ได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากกันไว้นิดนึงนะสำหรับ กองทุนรวมนะใครสนใจก็สแกน QR code ได้นะสนใจสมัครก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเพียงเปิดพอร์ตเท่านั้นจบเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับก็ไว้เจอกันในคราวหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ